สว่าง เยี่ยมพระอาจารย์ดูมือทำได้ไหมลูก ไม่เอามือค้ำนะลูกไม่เอาศอกค้ำกาย ไม่เอาศอกค้ำขาลูกศอกให้อยู่ตัวลอยถูกต้องยืดอกขึ้นมา พี่สี่อยู่หน้าน้องลีโอครับน้องลีโอ ลีโอกับพี่ใช่ไหมเนี่ยน้องลีโอ สว่างพระอาจารย์บอกสว่างให้ทุกคน ปรบมือที่หน้าอกแล้วก็ รักษามือให้เป็นดอกบัว นะครับอยู่ที่หน้าอกเลยนะเอเม่ทำได้ไหมลูก ติดกันอยู่ที่หน้าอกอย่างนี้ นาน แล้วก็ยืดหน้าตรง สะอาด สว่าง สะอาด สว่าง เยี่ยมมากถ้าอาจารย์บอกว่าสงบ สงบให้ทุกคนเอามือซ้ายลงวางที่ชิดลำตัวแล้วก็ มือขวาวางทับมือซ้าย แล้วเรายังไม่ต้องหลับตานะครับมือขวาวางทับมือซ้ายแล้วก็ยืดตรงมองมาทางพระอาจารย์ มองหน้ายืดหลังตรง สะอาด สว่าง สงบ สงบปุ๊บเราจะนิ่ง ทุกอย่างเราจะนิ่งเมื่อสงบนี่จะนิ่ง เราจะดู พระอาจารย์ดูพระวิทยากรหรือมองมาแต่ข้างหน้า นะ เยี่ยมมากสะอาด สว่าง สงบ สะอาด ทำได้ไหมลูกสะอาด ยืดอก เยี่ยม สว่าง สงบ เยี่ยมมากเลย เตรียมรอพร้อมเลย น้องแทนแทนได้รับเกียรติเป็นผู้แทนของพวกเรานะ ไหวไหมลูก พวกเราพนมมือฮาเล่พนมมือไว้พนมมือ อัญชลี วันทา อัญชลี โอ้สาธุ เยี่ยม ครบ3ครั้งเยี่ยมมาก เชิญครับเชิญเข้าที่ สาธุพวกเราที่อยู่ข้างในกล่าวคำว่าสาธุพร้อมกันให้น้องหน่อยครับ สา ธุ เมื่อเห็นคนอื่นทำความดี เรากล่าวคำว่าสาธุซึ่งแปลว่า ดีแล้วดีละ นะ เดี๋ยว จะได้ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะได้ทำความดีใดๆ พระพุทธเจ้าทั้งหลายได้ท่านสั่งสอนเหมือนกันเลยว่า ศีล เป็นที่เกิดเป็นบ่อเกิดเป็นที่ตั้ง ของ กุศลกรรมทั้งปวง เพราะฉะนั้นการจะทำความดีใดๆ พวกเราพึงมีศีล การทำบุญนั้นก็จะได้อานิสงส์ สูงสุด แล้วก็เดี๋ยวพี่งามก็จะพาเราสมาทานศีลห้าพร้อมกันเนาะ
ค่ะพนมมือขึ้นเนาะ ถ้าใครยังว่าตามไม่ได้นะคะก็พนมมือไว้ก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะให้ศีลอีกทีหนึ่งนะคะถ้าพร้อมแล้วนะคะถ้าท่านใด ได้นะคะ ได้เนาะได้นะมาใกล้ๆมามันไม่ได้ขึ้นมาทันทีนะคะ
ไม่เอาหนังสือป่ะ
นะคะ ให้ว่านะคะว่าตามได้เลยนะคะมะยังพันเต
ว่าตาม
วิสุงวิสุง ลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลา นิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง ลักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจ ศีลา นิยาจามะ ตติยัมปิ มะยังพันเต วิสุงวิสุง ลักขณทายะ ติสรเน ลัสหะ ปัญจ ศีลา นิยาจามะ ขึ้นจบค่ะลูก
สาธุเยี่ยมมาก อันนี้เป็นการกล่าวคำขอสมาทานศีล เพื่อที่เราจะได้มีศีล และจะได้อธิบายให้ฟังว่าศีล ข้อไหนมีอะไรบ้างเนาะ ก่อนอื่นก็สมาทานศีลเป็นภาษาบาลี นะกล่าวตามพระอาจารย์ก่อน
ตามพระอาจารย์
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เร็ว วิดีโอเร็ววิดีโอ
อะระหะโตสัมมา
หันมาเลย
สัมพุทธัสสะ
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัม พุทธัสสะ
คราวนี้ ลูกๆพูดพร้อมกัน3 ครั้ง นะโม
นะโม
ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัส
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
โต อะระหะโตสัมมาสัมพุท
ว่าตามทีละวรรคเลยนะพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานา
ติยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทัง
เดี๋ยวไปทาง
สมาธิยามิ
อ
นาทานัง
ทานัง
เว
เวรมณีสิกขังปะทังสมาธิยามิ
ปะทังสมา
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเม
กาลาเยสุมิฉา
สุมิจ จารา
จารา
เว
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รมณี มากค่ะลูก
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสา
สาวาจา เวรมณีสิกขาปะทัง
ปะทังส
สมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
รอพระอาจารย์พูดจบ
สุราเมรยวัชชะ
ปะมาทั
ปมา ทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทัง
สิกขาปะทังสมาธิ
สมา ธิยามิ
เก่งมากค่ะลูก
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุลูก
สาธุ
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 อ่า
สีเลนะโภคสัมปทา
ธุ
สา
สาธุ
ธุ
เก่งมากครับ
สีเลนะนิพพุติงยันติ
สาธุ
สาธุ
สา ธุ
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
อีกทีสา
อามะ
สาธุ
อามะพันเต
อามะ
อามะ ภันเต
สาธุ
สาธุเจ้าค่ะ
วันนี้เราได้ สมาทานศีล ห้า พร้อมตอนนี้ทุกคนมีศีลห้าพร้อมกันเลยนะทุกคนมีศีลห้าบริบูรณ์สมบูรณ์บริสุทธิ์ ตั้งแต่เราได้อธิษฐานตั้งจิตเมื่อกี้นี้ ศีลห้า เปรียบเหมือน ประกันภัย กรมธรรม์ประกันภัย ห้าอย่างเลย นะ ศีลห้าข้อที่หนึ่ง คือไม่ฆ่าสัตว์ ข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ เปรียบเหมือนกรมธรรม์ประกันภัยคือ การประกันชีวิต กรมประกันภัยประกันชีวิตเราไม่ไปเบียดเบียนชีวิตคนอื่น เราไม่เบียดเบียนสัตว์อื่น ไม่ฆ่าสัตว์อื่นอานิสงส์แห่งการไม่เบียดเบียนการไม่ฆ่าก็คือ เราก็จะไม่ถูก เบียดเบียน เราก็จะไม่ถูกฆ่า เพราะฉะนั้น ศีลข้อที่หนึ่งก็จึงเป็นกรมธรรม์ประกัน ชีวิต ศีลข้อที่สอง คืออะไรลูกไม่ ลัก ไม่รักทรัพย์ ข้อ2ไม่ลักทรัพย์ เราก็จะมีกรมธรรม์ อีกใบหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องใช้ตังค์ซื้อ คือกรมธรรม์ประกันทรัพย์สิน กรมธรรม์ประกันทรัพย์สิน เราไม่ลักทรัพย์ไม่ยักยอกทรัพย์ของคนอื่น เราก็จะไม่ถูกยักยอกทรัพย์ไม่ถูกโกง ไม่ถูกลักทรัพย์นะเราก็จะมีใบกรมธรรม์ประกันทรัพย์สินอีกหนึ่งใบเป็นกี่ใบแล้ว สองใบสองใบแล้ว ข้อ3ไม่ประพฤติผิดในกาม โอ้เก่งมากโอ้รู้จักด้วย อาจารย์ยังงงๆอยู่นะ ฟังไม่เข้าใจ ไม่ประพฤติผิดในกามก็คือ ไม่ไปล่วงละเมิดประเวณีคนอื่น เนาะไม่ไปล่วงละเมิดคนอื่น เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ประกันภัยอีกใบหนึ่งคือ ประกันภัยครอบครัว ใบกรมธรรม์ประกันครอบครัว ถ้าเราไม่ล่วงละเมิด ล่วงประเวณีหรือไปผิดประเวณีของครอบครัวอื่นครอบครัวของเราก็จะไม่แตกแยก นะครับครอบครัวก็จะไม่แตกแยก ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว นะครับครอบครัวจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข รักกันตามตำแหน่งตามหน้าที่นะครับพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายาย นะครับใบที่3ก็คือใบประกัน ครอบครัวกรมธรรม์ประกันครอบครัว ศีลข้อที่4คือ โอ้ถูก พูดปดด้วยอีกนิดนึง ไม่พูดส่อ ไม่พูดส่อเสียดนะครับหนึ่งไม่พูดคำหยาบไม่พูดโกหก ไม่พูดเพ้อเจ้อไร้สาระไม่พูดส่อเสียดเหยียดดูหมิ่นคนอื่นนะครับข้อ4อันนี้เราก็จะได้ กรมธรรม์ประกัน ชื่อเสียงเกียรติยศ นะครับเราก็จะไม่ถูกใส่ร้ายป้ายสี นะครับเกิดภพใดชาติใดถ้าเรารักษาศีลข้อนี้บริสุทธิ์ เราจะไม่ถูกคนใส่ร้ายป้ายสี จะไม่ถูกคนนินทา ไม่โดนนินทาว่าร้าย นะครับเราจะมีกรมธรรม์กี่ใบละ4ใบ4ใบแล้วเนาะ ศีลข้อที่5คือ โอ้ ไม่เสพสิ่งเสพติดของมึนเมาให้โทษ อันนี้เราก็จะได้ใบประกัน สุขภาพ เราจะได้กรมธรรม์ประกันสุขภาพมาใบหนึ่งเพราะสิ่งเสพติดทำให้เราเป็นยังไงครับร่างกายเป็นยังไง ร่างกายเมาร่างกายเสื่อมโทรมทรุดโทรมนะร่างกายเราเสียเคยได้ยินข่าวใช่ไหมลูกคนที่เสพยามากๆหลอนทำร้ายคนอื่นทำร้ายตัวเอง ทำร้ายครอบครัว นะครับสุขภาพก็ ไม่แข็งแรงนะครับป่วยเจ็บป่วยรอดแอดถ้าเรารักษาศีลข้อนี้ให้บริสุทธิ์เราก็จะมีใบประกัน สุขภาพใหม่ไปหนึ่งเรียกว่ากรมธรรม์ประกันสุขภาพทำให้สุขภาพของเรา แข็งแรงไม่เจ็บป่วย นะครับทั้งหมดมีอยู่ กี่ใบแล้ว5 ใบ นะเราต้องเสียตังค์ไหม ไม่ต้องเสียตังค์
พระอาจารย์ขอยกมือค่ะน้องเอวามีคำถาม
เนาะ โอเค
ตึ้ง
โอ้โห
ถามมาเลยค่ะ
question มาทันที
ค่ะถามว่าข้อสุดท้ายอะค่ะพระอาจารย์
อืม
คือถาม
ข้อสุดท้ายมันมีแบบ ยาบางอันที่แบบเป็นยารักษาโรคที่ต้องใส่ยาแบบยาบ้ายาอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ
น้องถามว่าอย่างนี้ผิดศีลไหมคะ
เราใช้อย่างมีสตินะ เหมือนยาเสพติดให้โทษที่เราเสพอ่ะ เสพอย่างมีสติเพื่อรักษาโรค เสพแต่พอควรแค่รักษาโรค ไม่เสียสติอันนี้ถือว่าไม่ผิดนะ ทำให้ร่างกายถ้าเราเสพยาบางอย่างเช่นแอมเฟตามีน มอร์ฟีน เฮโรอีนถ้าใช้ให้พอดีก็เป็นการรักษาโรคได้ กัญชาใช้ให้พอดีก็รักษาโรคได้ ส่วนใหญ่เราจะใช้เกินพอดี
ก็ไม่ได้ดูกระท่อมก็ผิดศีลนะ
นะถ้าใช้แค่รักษาโรคก็ไม่ผิดศีลนะลูก
น้ำท่อมอะไรพวกนี้ก็ไม่ได้
ใช้รักษาโรคเขาเรียกว่ามีสติในการใช้ คือถ้าใช้แล้วยังมีสติอยู่แสดงว่า เรารู้ตัวในการใช้อย่างมีสติก็จะไม่ผิดศีล นะครับ ใช้อย่างมีสติใช้ในการรักษาโรคดูแลร่างกายได้นะครับหลายอย่างเลยนะ ที่ ใช้มากๆก็จะทำให้ติด นะครับใช้ให้ติด หลายอย่างเลยแต่ถ้าเราใช้เพื่อรักษาโรคบางอย่าง คุณหมอหรืออย.จะมีประกาศติดไว้เลยว่าไม่ควรใช้ต่อเนื่องติดต่อกันเกิน7 วัน เช่นยกตัวอย่างอันนั้นคือ เราใช้อย่างมีสติใช้แบบควบคุม ไม่หลง ถ้าเราหลงเป็นไงลูก ใช้กัญชาทุกวันเลย อ้าวสาธุ
ถามลูกเดี๋ยวเอาไมค์ ให้เพื่อนฟังด้วยเนอะหนูอยากจะถามว่าอะไรคะน้องพายขวัญ
ถามอะไรลูก
แปลว่าตอนที่แบบกินทุกวันแบบถ้าแบบป่วยแบบมากๆอะค่ะแล้วคุณหมอบอกว่าให้กิน ก็เป็น แล้วก็ accidentally เขาก็ดรังอะค่ะ
แล้วยังไงต่อ
และ
คำถามคืออยากรู้ว่า
อยากรู้ว่ามัน เป็นสีหรือไม่ใช่
หรือไม่ใช่
ผิดศีลไหม
ผิดหรือไม่ผิดใช่ไหมคะ
ผิดศีลหรือไม่ผิด
พายขวัญอยากรู้ว่าผิดหรือไม่ผิดใช่ไหมคะอาสาธุให้เพื่อนหน่อยค่ะลูกสาธุ
สาธุ สาธุ เป็นคำถามที่ ดีลูกเพื่อนจะได้เข้าใจด้วยนะครับ การใช้ยาเสพติดบางอย่างเพื่อรักษา ปกติคุณหมอก็จะมีจรรยาบรรณแล้วก็จะดูอาการอยู่แล้วว่า สมควรใช้แค่ไหนคุณหมอต้องคำนวณแล้วเพราะคุณหมอเรียนมาทางนี้โดยเฉพาะจะใช้ปุ๊บคุณหมอต้องคำนวณว่าคนป่วยเป็นโรค แค่นี้ควรใช้ยา แค่นี้ เขาจะคำนวณไม่ให้เกิดโทษ เช่นยานอนหลับ บางตัว ยานอนหลับใช้มากก็ทำให้ติด ประสาทอัตโนมัติไม่ยอมหลับถ้าไม่กินประจำเนาะ ยานอนหลับ ยากล่อมประสาทบางชนิด ยานอนหลับก็เป็นการกล่อมประสาทเช่นเดียวกัน คุณหมอก็จะดูเลยว่า ทานมานานหรือยัง มีอาการ ทางจิตเยอะไหม เครียดเยอะไหมคุณหมอจะดูอาการคนไข้ก่อน แล้วก็ให้ยาตามอาการ ก็เลยจะทำให้ไม่ค่อยมีโทษกับ คนที่คนไข้มากเท่าไหร่ แต่ยาส่วนใหญ่ก็มีโทษทางตับอยู่แล้ว ตกค้างในตับ คุณหมอจะพิจารณาจ่ายยาที่ ไม่ให้เกิดโทษ ให้เกิดโทษน้อยที่สุด นะครับก็เลยไม่ผิดศีล ให้คนป่วยได้ทานยา ตามความจำเป็น กับโรค นะครับเพื่อรักษาโรคเข้าใจไหมครับ เข้าใจเนาะ โอเคเอาตอนนี้ทุกคนมี กรมธรรม์กี่ใบแล้ว กรมธรรม์ที่หนึ่งคือกรมธรรม์ประกัน ชีวิต ใบที่สองเรามีกรมธรรม์ประกัน ทรัพย์สินใบที่สามเรามีกรมธรรม์ประกัน ครอบครัว ใบที่สี่เรามีกรมธรรม์ประกัน ประกันอะไรนะ ประกันชื่อเสียง ประกันเกียรติยศ ประกันชื่อเสียงเกียรติยศวงศ์ตระกูล ไม่ให้ถูกใส่ร้ายไม่ให้ถูกฟ้องร้อง ใส่ร้ายป้ายสีทำให้เราเสียชื่อเสียง ก็เรียกว่ากรมธรรม์ประกัน ชื่อเสียงเกียรติยศ ใบที่5เรามีใบประกันกรมธรรม์ ประกันสุขภาพโอเคมี5ใบแล้วนะครับ เดี๋ยวสะอาด